สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับพี่น้อง บรรยากาศ5 โมงเช้าครับมื้อนี้กะครึ้มนะครับฝนกำลังมาแล้วครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้อง มาเบิงงัวแม่ลูก2โคมนะครับพ่อสีเพิ่นกะนำงัวนะครับมาให้พี่จ่ารีวิวให้นะครับ2โคมนะครับมาอยู่กับพ่อสีครับสวัสดีครับพ่อสีครับ อาจจะฟังบ่ค่อยมีเสียงพ่อสีนะครับพี่จ่าบ่ได้ใส่ไมค์เด้อช่วงนี้ครับไมค์ทรงซ่อมอยู่นะครับแล้วก็อากาศมันครึ้มพร้อมนะครับบ่ได้ใส่ไมค์กับฟังเสียงพี่จ่าเป็นหลักเอานะครับมื้อนี้แบ่งปัน2โคมนะครับหลัก2ครับพี่น้องครับมาจากบ้านหนองไข่นกตำบลหนองไข่นก อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอาจจะครึ้มแน่นะครับไม่มีแดดเด้อ2โคมแม่ลูกตัวแม่ทั้ง2โคมครับราคากะส่งฟรี200โลเนาะพอเนาะเหงื่อแตกไปเลยพ่อสีอ่ะเอาโคมดีก่อนครับพี่น้องโคมแรกนะครับเป็นงัวแม่ลูกตัวแม่นะครับลูกวัย7 เดือนกว่าแม่สูง135บวกลบครับโคมแรกนี่ครับแม่กระสมเรียบร้อยแล้ว โคมแรกครับพ่อสีเปิดไว้นะครับ 26,500 ครับพี่น้อง ต่อรองได้ นะครับแม่สูง135บวกลบนะพอเนาะ
ครับ
พี่น้องมงแมงวันเต็มหน้าเต็มตาเพิ่นเนาะ
แมงวันหลายมันนหวย
แมงวันไหลนี่ลูกสาว 26,500 แม่ลูกโตแม่นะครับขาทกขาถอนประกันให้15 มื้อครับส่งฟรี200 กิโลแม่ทับได้จักมื้อแล้วครับพ่อ
แม่เพิ่นทับเดเข้าอันเก้าข้อมือล่ะครับ
เศร้าก็มือนะครับแม่บรรทับมาเลยเศร้าก็มือครับผสมในเศร้าก็มือ
ครับ
นี่ครับ ลูกไว้7 เดือนกว่า 26,500 ครับพี่น้องส่งฟรี200 โลนะครับเพจดำพ่วงหางดำทั้งแม่ทั้งลูก นะครับแม่เป็นกับเป็นบรามันลูกผสมนะครับ อาจจะขึ้นแน่นะครับนี่ ฟัง สายเพิ่นขวัญจับอยู่หมองนั่นครับนะครับ โคมแหละคุณโคมสองนอนถ่ายอยู่ อ่ะเล็บเถาปกตินะครับฟังเสียงวิจาเป็นหลักเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่ไม้ให้พอเพิ่นครับ ช่วงนี้ทรงสอมไม้กัน โอ้แม่เพิ่นงามบ่ต้องพอเนาะ นะครับนี่สมในเศร้าก็มือ แม่ลูกตัวแม่ลูกไว้7 เดือนกว่า7 ถึง 8 เดือน นะครับงัว2ตัวครับ20,000 กว่าบาทพี่น้อง26,500นะครับ เครื่องดำนมแม่เป็นสีเต่าครับพ่วงหางดำทั้งแม่ทั้งลูก แม่สูง135บวกลบนะครับเป็นงัวลูกแหลกนะครับเด้อ ลูกแหลกลูกก็อ้วนดีเนาะพอเนาะ
ครับ
นะครับลูกเพิ่น บ่เคยถือผูกเชือกครับพี่น้อง ผูกเชือกมาทายก็เลยกลมกูสู้อยู่นั่น เพราะว่างัวบ่ได้สนเข้า
ครับ
เอาสนในตัวพอเนี่ย
ครับคันสนก็สนได้ล่ะครับ
สนได้เลยเด้อพี่น้อง สนได้แล้วนะครับ อ่ะหรือผู้ใดอยากให้สนให้พ่อสีสนก็สนหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพ่อสีสน อ่ะนี่ครับพี่น้องโอ้ขอบหูดำดีนะพอเนาะโบด
ครับ
หน้าตาแม่เพิ่น นะครับแม่ขอบหูดำจมูกดำพ่อสีก็แบ่งเข้าสดสั่นครับงัวลูกแหลก ลูกแหลกแมงวันแมงวันนะพี่น้องเบิ่งแมงวันเต็ม นี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่โคมแหลกครับมักถึกใจกระโทรหาพ่อสีได้พ่อสีต่อรองหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ยเหงื่อเต็มนะ <laughs> ต่อโทรมาหาพ่อสีเราพี่น้องบ่ต้องเกรงใจเด้อส่งฟรีอีก200โลนะไอ้รถสมๆน่ะสิไปส่งให้ฮอดพุ่นละนาคอกพุ่นละเอาโทรมาคุยราคากันนะครับอำเภอม่วง30นะครับพี่น้องเพิ่นอยู่อำเภอม่วง30บ้านหนองไข่นก
มันเอา
นี่แม่เพิ่นงามนะครับนี่ลูกสาวไปพร้อม เล็บก็เท่าปกติดีนะครับ 26,500นะครับต่อรองได้ครับราคานี้ นะครับหกทอนกับประกันให้ครับพี่น้องครับแข้งขาดีเบิดทุกอย่าง นะครับ เอาเป็นโคมแหละ แม่ทับเดี๋ยวเศร้าก็มือทับโตนะพอเนาะ
ครับครับโตครับ
โอ้ขึ้นไรพี่น้องเอ้ยเอา สดดีครับพี่น้องงอนโคมเนี่ย นี่ นะครับ 26,500ต่อไปกะที่ให้พอจูงยางโชว์จังหน่อยครับพ่อไปยางจังหน่อยก็ได้ ยางเบิ้งนะครับ ต่อไปครับเบิ้งโคมที่สองเลยครับ โคมที่สองนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่ครับพี่น้องครับนี่ลูกสาวนะครับวัยประมาณ 3-4 เดือนแม่สูง136บวกลบครับงัวลูกสองยืนพ่อสีเปิดจักบาทครับพ่อครับ
เปิด25,500ครับ
25,500เด้อครับพี่น้อง25,500นะครับมาฟังเสียงพี่จ่าเด้อถ่ายสูง136บวกลบนะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นงัวลูกสองยืนครับลูกวัยประมาณ 3-4 เดือนพี่น้อง นี่ครับ25,500แม่ลูก ลูกตัวแม่นะครับลูกเพิ่นก็จะสีออกบักตาลซุกบักตาลแก่นี่นะพี่น้องนะครับเอานี่แม่เพิ่นงัวลูกสองนะครับเด้อ นี่ครับแม่เพิ่นก็จมูกบ่ฉีกบ่แหว่งครับคลิปหูดำ นี่ครับตอนนี้ก็ยังบ่ทันผสมครับลูกยังหน่อยอยู่ ก็น่าอีกบ่โดนล่ะครับ ราคานี่ส่งฟรี200โลเนาะพ่อสีเนาะคือเก่าพี่น้อง200โลหรือมากกว่านั้นก็ส่งคือเก่าเด้อพี่น้องแล้วโทรมาโหลด ล่มฝนมาละ นี่ครับลูกเพิ่นโอ้สีเพื่อนสีดำแดงและสีบักตันอ่ะ แม่เพิ่นเครื่องดำพ่วงหางดำครับ อ่างลึกดีตัวใหญ่ดีเด้อสูง136เป็นโคมที่สอง 25,500ครับ25,500ผู้ใดหาแม่ลูกนะครับหาแม่ลูกไปเลี้ยงราคาหลักสองหน่อยๆสองกว่าๆนะครับราคาเนี่ยก็ส่งภาษีส่งให้200โลตกทอนประกันให้ทั้งสองตัวครับ15 มื้อ นะครับอ่ะเล็บข้อเท้าปกติดี ลูกสีออกมักตาลแก่ เอาแดดกำลังออกคว <laughs> เอาเบิ่งหน้าเพิ่น นี่เขียวเอียงบายๆอยู่พี่น้อง นี่ครับคลิปหูดำจมูกดำบ่ฉีกบ่แหว่งนะครับ เบิ่งฟังกว่าครับนมกะซีเต้า นะครับพ่วงหางดำนะครับเล็บข้อเท้าปกติครับเครื่องดำเด้อเป็น โคมที่สอง สามแดดออกแม่ตัวใหญ่ดิ ลูกสาวเพิ่น ครับลูกเพิ่น ออกมามันลูกผสมครับลูกเพิ่น 25,500นะพ่อสีเนาะ
ครับ
นะครับหรือพี่น้องอยากขี่รถไปเบิ่งกันอยู่บ้านหนองไข่นกนะครับตำบลหนองไข่นกอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับกาถ้าเกิดเสียงพ่อสีบ่เข้าของกราบขออภัยพี่น้อง ฟังเสียงพี่จ่าเป็นหลักเอาครับมื้อนี้เพิ่นก็เดินทางมาเสียงมาคือกันล่ะฝนกสิมาทางอำนาจเขาว่าพายุเข้าเลยช่วงบ่ายพอ <laughs> อ่ะนะครับสองโคมครับราคาว่าเบาครับ25,500กับ26,500ครับมักถือใจโคมใดโทรหาพ่อสีได้นะครับเบอร์ไลน์เฟซบุ๊กพ่อสีบ่อยเล่นนะครับเน้นโทรเด้อเดี๋ยวจะให้เพิ่นย่างจักหน่อยอ่ะย่างลูกอ่ะเบิ่งนี่ครับลูกฟังนี่เด้อบ่มีหม่องแต้มหม่องหยังนะครับพี่น้องลูกเพิ่น ครับลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่น ครับ26ไอ้25,500 <laughs> ในราคาห้องเลยพี่น้องยังต่อรองได้ อ่ะเป็นโคมที่สอง ปะจุงยางจังหน่อยครับพ่อ แต่พ่อสีจุงยางกันเรียบร้อยนะครับสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาไปเลี้ยงนะครับแม่ลูก สองโคมแม่ลูกลูกตัวแม่ ปะยางโชว์จังหน่อย นี่ครับไปแล้ว คลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชกะจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ